สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ ห้องสูตรหวยยี่กี่นะคะ เป็นช่องของ สูตรหวย Sumalee นะคะ สำหรับวันนี้ก็ เป็นสูตรใหม่อีกแล้วนะคะ ก็สมาชิกท่านใดเข้ามาดูก็สามารถนำเอาไปใช้ได้เนาะ เดี๋ยวเราวันนี้เราเอาผลของวันนี้เลยนะคะ วันที่ 17 มกราคม 62 เนาะเดี๋ยววันนี้แอดจะทำให้ดูทั้งหมด 5 รอบนะคะ จะดูว่า มันจะเข้าทั้งหมดกี่รอบนะคะ สำหรับวันนี้ไม่ได้ใช้เครื่องคิดเลขนะคะ เป็นการแบบบวกลบเอาเนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่ามันจะคิดยังไงนะคะ สูตรนี้จะใช้เฉพาะ 3 ตัวบนเท่านั้นนะคะ ในการคำนวณแล้วก็จะได้ 2 ตัวออกมา นำเอาไปรูด 19 ประตูบนล่างนะคะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ เรามาดูรอบแรกนะคะ ผลรอบแรกออก 837 นะคะ 80 นะคะ เราจะเอาแต่ข้างบนเนาะ ข้างบนก็คือผล 837 นะคะ ให้เราตั้งเลขแบบนี้นะคะ 8 3 7 ให้เราเอาลงตั้งแบบนี้นะคะ แล้ว 3 ตรงนี้นะคะ 3 ตรงนี้ ตรงนี้มันจะว่างเนาะ เราก็เพิ่มเป็น 4 นะคะ เนื่องจากอันนี้เป็น 3 นะคะ เราก็เพิ่มให้เป็น 4 เพิ่ม 1 แต้มนะคะ เสร็จแล้ว ฝั่งนี้ก็จะเป็นลบนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบวกเนาะ ผลที่ได้นะคะ คือเอา 3 บวก 4 นะคะ เท่ากับ 7 ค่ะ เท่ากับ 7 เนาะ 8 8 เอาลบกับ 7 นะคะ เท่ากับ 1 นะคะ คือในรอบถัดไปเราจะได้ 1 กับ 7 2 ตัวนี้นะคะ เราก็จะเอาไปรูด 19 ประตูบนล่างเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ารอบที่ 2 ออกอะไรนะคะ <coughs> รอบที่ 2 ผลออก 579 นะคะ 98 579 98 เข้านะคะ เข้า 1 รอบ ต่อไปค่ะ เราคิดต่อเลยเนาะ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ดูให้จนจบคลิปไปเลยนะคะ 579 นะคะ เราตั้งแบบนี้เลยค่ะ 5 7 9 นะคะ 9 เราบวกเพิ่มจากตรงนี้นะคะ จุดนี้นะคะ 7 บวก 1 เนาะ เป็น 8 นะคะ 8 เสร็จแล้วฝั่งนี้จะเป็นบวกนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นลบเนาะ เราก็เอา 7 บวกกับ 8 นะคะ เท่ากับ 15 ค่ะ 15 นะคะ เอา 9 ลบกับ 5 นะคะ เท่ากับ 4 ค่ะ รอบต่อไปเราได้4และ5นะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลรอบต่อไปเลย รอบที่3ผลออก5 5 1 4 4นะคะ เด้งเลย ทั้งล่างทั้งบนเลยนะคะ รอบต่อไปเลยค่ะ เราก็ตั้งเหมือนเดิม5 5 1นะคะ5ตั้งแบบนี้นะคะ5แล้วก็1บวกเพิ่ม1ค่ะเป็น6ฝั่งนี้บวกนะคะ5บวก6เป็น11เอา1เอาหน่วยเฉพาะหน่วยนะคะ5ลบ1เหลือ4ค่ะ รอบต่อไปเราได้ผล4และ1นะคะ เราไปรูดเลยค่ะในรอบถัดไปนะคะ ผลออกมา18430นะคะเข้าอีกแล้วนะคะ เข้าอีกแล้ว รอบต่อไปค่ะ รอบต่อไปนะคะสักครู่นะคะ เราก็ตั้งเลยค่ะ184เนาะ ผลมันออก184รอบนี้ก็เข้านะคะ นี่เราก็ตั้งอย่างนี้เลยค่ะ184นะคะ8บวก1เท่ากับ9เนาะ ฝั่งนี้บวกฝั่งนี้ลบนะคะ8บวก9เท่ากับ17 4ลบ1เท่ากับ3ค่ะ รอบต่อไปได้3กับ7นะคะ ผลออกมาแล้ว30613เข้าอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราคิด ไปไวๆเลยนะคะ รอบต่อไปแบบนี้นะคะเราตั้งเลยค่ะ506นะคะ506นะคะ0เป็น1นะคะ อันนี้บวกอันนี้ลบเนาะ0บวก1ได้1นะคะ5ลบ6เหลือ1นะคะ รอบต่อไปได้1ถ้ามันเบิ้ลแบบนี้นะคะให้บวกเพิ่มอีก1เท่ากับ2เนาะ ก็คือได้1กับ2นะคะ รอบต่อไปเราก็ไปรูด1กับ2ผลออกมา50645รอบนี้หลุดนะคะ ในรอบถัดไปนี้ก็เข้าอีกนะคะเข้าเยอะนะคะแต่ว่าแอดยกตัวอย่างมาให้ดูแค่นี้นะคะก็สมาชิกท่านใดก็ถ้าดูอยู่ก็ลองนำเอาไปคิดได้นะคะ แล้วก็ถ้าชื่นชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แอดด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาด สูตรใหม่ๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ใช้ได้ทุกวันเหมือนกันนะคะลองเอาไปคำนวณดูนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ